นะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dance Now 2 นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา ดูกันว่าเรา เอ้ย ไม่ใช่เรา <laughs> เขาอัปเดตอะไรกันมาบ้างนะคะ รู้สึกว่าจะมีอัปเดตแบบว่า เมื่อวานใช่ไหมวันพุธ เออใช่ อัปเดตไอเทมมอมานะคะ ชุดนอน ชุดว่ายน้ำ มีน้องเหมียวมาด้วย ตรงนี้นะคะ นี่ มีชุดนอนมา แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหม นี่ ชุดว่ายน้ำไปไหนวะ ล่าสุด นี่ไงชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำคูปองนะคะ คูปองซื้อก็ได้ แล้วก็มีชุดว่ายน้ำแบบเพจซื้อนะ ก็จะแบบนะ นิดนึง เอาไว้ใส่ว่ายน้ำทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ข้างบนเนี่ย มันเป็นถุงแรกอะ ไม่ใช่ถุงแรก ถุงเปิด อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอครับ โอ้ย อยู่นี่แหละมั้ง นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่ดิ ข้อมูล ดูข้อมูลเฉยๆก็พอไหมล่ะ นี่จะมี7วันนะคะ แล้วก็ มีถาวรนะ ถ้าใครได้ถาวรก็ ดีงาม ถ้าใครได้7วันก็ RIP อันนี้ด้วย เอาไปแลกของเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องปลา ก็7วัน แล้วก็ถาวรนะคะ ก็ต้องเสี่ยงดวงเอาว่าเราจะได้อันไหนเนาะ แล้วก็เขาอัปเดตไอ้นี่มาด้วย ไปไหนแล้ว ไม่ใช่ดิ นี่ แต่ว่ามันต้องเปิด มันต้องถึงเวลามันถึงจะเปิดอะนะคะ แล้วอะไรอีกเนาะ อัปเดตมาเยอะอยู่นะ เห็นแวบๆ ตอนที่เข้าเกมอ่ะ เขาจะมีให้ดูอยู่นะคะ ส่วนเราก็จะมาทำอีหยังก็ ฉันจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ ฉันว่ามันเล่นยากนะเธอ <laughs> ฉันต้องเล่นหลายนิ้วมากเลยอ่ะ ฉันจะเป็นปลาหมึกอยู่แล้วอะ เล่นทีนี้แบบปลาหมึกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมานี่โรงงาน มาอัพสตูเบจิกนะคะ กรอบเวทมนต์ ใช้เป็นชุดไหนดี ชุดไหนดี ชุดไหนดี ตอนนี้มีแค่ชุดแบบ ลองกองแกงนะคะ นี่ไหม นี่ใส่เป็นสีแดงไปปะ อัญมณีมี นี่ มีหินเพลิงเวล4ด้วย มาจากไหนวะ เอาไปใส่ชุดนี้จะดีเลย ก็ได้อยู่นะ ยัดไปเลย อย่าได้แคร์ นี่ โล4มันได้ไหมเนาะ เรียบร้อยฮะ ก็จะแบบฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถอดออกก็ได้ แต่ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจ อันนี้โรงงานผลิตไม่เกี่ยว ยัดใส่ต่อ ไปเปลี่ยนชุดเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ ยัดเป็นสีฟ้าไป เพราะมันอยู่กับน้ำเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลหนึ่งก็จะมีแบบยิบยับยิบยับน้อยๆ แล้วก็ โอ้ย ทำไมฉันกดออกมาบ่อยจังเลย มาอัปเกรดนะคะ อัปเกรดตรงนี้ก็จะเอาชุดใส่ แล้วแต่เราจะเอาชุดไหนใส่ ให้ชุดนี้ก่อน นี่ชิ้นส่วนอัปเกรดก็จะมีตามนี้ สมมติว่าเดี๋ยวนะ นี่คือกลับเฉยๆ ทีนี้ถ้าเป็นอันนี้อะ โอ้ ต้องใช้เยอะมากกว่าจะอัปเดตขึ้นไปได้อีก นี่ก็ผ่านก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นชุดว่ายน้ำเมื่อกี้แล้วกันนะฮะ แบบง่ายๆก่อนเนาะ นี่ เลเวล2 เลเวล3 เลเวล4ต้องไปหานี่มาอีก ได้แค่นี้ว่ะ ในชุดที่ใส่ตอนนี้ นี่ก็จะมีเอฟเฟกต์แบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อยๆ หน่อยๆ ย้ำว่าหน่อยๆนะ หอนำโชค ถึงเวลาขอพรแล้ว อันนี้ต้องใช้เพชรขอ เราไม่มีเพชรเพราะฉะนั้นเราผ่าน มาล่าสมบัติต่อดีฟัว สุ่มได้ไหม สุ่มไม่ได้ วาย มาล่าสมบัติต่อดีฟัว อันนี้รับได้แล้วใช่ไหม ใช่ ซื้อ นี่ นี่ ซื้อไปก็จะอะไรนี่ ชอบสุดก็ไอ้บัตรไอ้นี่แหละ <laughs> บัตรไอ้นี่หมด บัตรเอผ่านด่าน อย่างรวดเร็วเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยอะ เมื่อไหร่จะได้ชุดเนาะ สุ่มมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้สักเตือ ไม่ได้สักทีนะฮะ โบนัส10สัปดาห์ สุ่มมากี่ครั้งอะ 56 ครั้งยังไม่ได้ชุด ชุดยังไม่ออกเลย เหรอ รองเท้ามาเหรอ ได้รองเท้าแล้ววุ้ย ลงไปอีก อย่าได้แค่ เหลือเท่าไหร่อะ ทรงผมออกหรือยังวะ หรือยังไม่ออกเลย ได้แค่ดอกไม้กับรองเท้านะคะ ดูซิว่าเราต่อไปเราจะได้เท่าไหร่ สุ่มทีละ5ครั้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้ยเนาะใจจะขาด เฉียดนิดเดียวเอง นิดเดียวก็ไม่ให้เนาะ นิดเดียวเองน่ะ อย่าใช้คูปองหมดนะ เดี๋ยวจะไม่มีทำอย่างอื่นนะคะ <laughs> พยายามใช้แบบว่ากลางๆ แนวกลางๆเอา โอ้ my god ถ้าเราไปไอ้นั่นอื่นมันจะรีไหมอะ กูมันรีว่ะ 15 15ก็15เว้ย แล้วไงใครแคร์สุ่มต่อ <laughs> บอกให้อย่าใช้คูปองหมดเราจะใช้หมดแล้ว ลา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 ชุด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  ขอชุดหน่อย โอ้ยมีเกลือ เกลือจาด มาโชว์อะไรตอนนี้ล่ะ โอ้ my god คริสตันเนี่ยไปทำอะไรอะ ไปแลกเหรอ แลกอะไรเนาะ no อ๋อ มันแลกไอ้นี่ได้เหรอ <laughs> อยากได้ชุด เอาอีก 15ก็หมดแล้วนะ ไม่ คูปองหมดแล้ว <laughs> สุ่มแหลกจริงจัง เอาไปต่อค่ะ ดูซิว่าเราจะได้ไหมนะ ค่าโชคดีจะเต็มแล้วนะ ไปต่อ ไปต่อ อย่าได้แค่ เพราะตอนนี้คูปองก็น่าจะหมดแล้วแหละ ได้อะไรมาเว้ย อ๋อ ได้ถือ ได้อันนี้มาเมื่อกี้ ได้โข่งใหญ่มา เงียบเชียบเลยวันนี้ อะไรใหญ่มานะฮะ 70 เอ็ด 72 อุ้ย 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 เรียบร้อยค่ะ เปิดอันนี้หมดเลย แล้วไม่ออกชุดให้ด้วย น่ารักจังเลยอะครับ อ้าว ไป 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 ไปเรื่อยๆ มาเปิด เรียบร้อยฮะ พักก่อน ไม่ได้ no no เลยทีเดียวเชียว ข้อความเข้า กดไลค์ใช่ไหม เรากดไปแล้ว โอเค แลกไลค์ แลกดอกกุหลาบกันจ้า เขาว่างั้นนะ เราก็แลกเช่นกันแหละ อย่าว่าแต่เขาเลย ไหนรองเท้าอะ นี่ไง แล้วก็ไอเทมเมื่อกี้ใช่ไหม นี่ เกาหัวแป๊บ โอเค ก็ยังถือว่า โอเคแล้วเนาะ ก็ถือว่า เดี๋ยว ไอ้นี่มันอยู่นี่ปะ ไม่ อันนี้ได้13แล้ว อันนี้ผ่านเนื้อเรื่อง อันนี้อะไรอ่ะ ผ่านเนื้อเรื่อง ผ่านเนื้อเรื่อง แล้วก็เนื้อเรื่อง เอ๊ะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ ต้องแลกอันนี้อีก ถึงไหนแล้วนะ ระดับไอดอล อันนี้ silver กี่ดาวแล้ววะ โอ้ย ต้องมานี่ อีกนานเลยอ่ะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้เข้ามาดูนี่ไม่ใช่หรอ การเติบโตภารกิจ ไอ้แรกของขวัญนั่นอยู่ไหนวะ กิจกรรมนี่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือซื้อเสื้อผ้า ไอดอล สะสมเติม กิจกรรมลำโพงนะคะ นับเปลี่ยนไอเทมนี่ไง ยังไม่ถึงหรอ VP แลกไม่ได้หรอ ไม่ใช่ตัวนี้หรอ อันนี้ต่างหากล่ะ โอ้โห 100 อัน หัวทิ่มเลยทีเดียว อันนี้อะไร พื้นข้างล่าง มุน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  ไหนอะ หัวใจ อ๋อ อยู่ที่มือ no อะไรครับเนี่ย ได้แค่เนี้ย เอามาแลกโข่งนะคะ รับบทแลกโข่ง อ่ะ แลกโข่งก็แลก เชิญไปไหนไม่ไป พักก่อน อ๋อ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักเลยเนี่ย น้ำตาที่ไหล แสดงว่าอันนี้ก็ในกล่องแรกไงเนาะ ว้าว แลกปีกว่ะ ปีกบินไม่ได้ no อ่ะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นแพ็คเติมเหรอ จำนวนเติมเข้า เป็นแพ็คเติมอ่ะ เขาบอกจำนวนอยู่ เติม3 เติม600 เติม 1,000 นะคะ โอ้ย มาห้าว อุ๊ย แล้วก็เติม 3,000 สูงสุดอยู่ที่ 3,000 นะคะ อันนี้คือค่าเสน่ห์ ณ ตอนนี้ใช่ไหม แพ็คแรกไม่เกี่ยว อันนี้จะมาเร็วๆนี้ไม่เกี่ยว ตอนนี้ก็โข่งก่อนไหม โข่งยังไม่ถึงไหนเลย โข่งถึง10 ถึง20 อันนะคะ ทำไป จัดไป แลกไลค์ แลกด้วย <laughs> นี่แลกติดตามด้วยเป็นไงล่ะ โบย เห่าอีกแล้ว อย่างรัว อย่างรัว จะโดนคนในนี่ไอ้บทไปเนี่ย <laughs> ฉันรัวโขกไปเรียบร้อย ไปไหนละกิจ นี่ไง 28 เลยวะ เอา 30 เลยไหม ไหนๆก็ไหนๆละ อีก2 อันเอง ส่งอะไรวะ เขาส่งอะไรวะ โอ๊ยเลื่อนหาไม่เจอ <laughs> quest อ๋อคุณ30พอดีนะคะ เอา quest หมาฉันมันเห่าอะไรวะไปดูก่อน ตะกี้เราได้อะไรมา ตะกี้เราได้อะไรมาเกาะ เราได้ลิลลี่มาแล้ว อันนี้คือ ใช้ สุ่มสมบัติคูปองเหรอ อ๋อนั่นเป็นที่เราสุ่มเมื่อกี้ปะ ก็จะเป็นการ์ด อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ หินคริสตัล นี่ก็จะเป็น นี่ไง เราได้ไปอัพแล้ว นี่ก็จะเป็นการ์ดเหมือนกัน โบย ไอ้นี่คือแบบแหลกลานเลยอะครับ มีพลังงานไหม ยังไม่ผ่านไปที่กันเลย อันนี้คือสร้อย อันนี้ชุด นี่ทรงผม อันนี้จะเป็นชุด รองเท้า วัตตะ ชุดอยู่นี่ เดี๋ยวพยายามเอาชุดนี้ก่อน ทันดันด่วนนะคะ มี พลังงานมีเยอะมากเลยอะ ซื้อต่อ แล้วก็กดย้ำไปเลย ได้1อัน นานๆทีจะออก นานๆทีเขาจะออกมานะคะ เรียบร้อยค่ะหมด เรียบร้อย นี่ อยากได้มาแลกกางเกงนี่ยังไงล่ะ เหลืออีก2อันก็แลกได้แล้วจ้า ก็จะไปใส่คู่กับตัวนี้ไงล่ะ ก็จะเป็นสีแดงแป๊ดเลยแบบนี้ <laughs> โอ้ ลัคกี้ ไม่ใช่อันนี้ น่าจะเป็นของอันนี้นะคะ นี่ไง ใช่จริงด้วย เอามุนเผื่อไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ ลำโพงใหญ่ ลำโพงใหญ่มาเต็ม แต่ก็ดีนะ เพราะว่ามันก็สำคัญอยู่ ไว้ประกาศ เรียบร้อยฮะ หมดมุกเลยว่ะจังหวะนี้ หมดมุกของแท้ อ่ะ โอเค วันนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว อันนี้เราไปแค่2อันเองเหรอ วาย มีคนมาขัดเดทฉันแหละ ฉันจะเอาค้อนทุบเธอนะ โอเคนะคะ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวลากันไปเท่านี้เนาะ ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปหาแลกน้ำหอมกันต่อ <laughs> เป็นเครียดเลย